สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน Yody กลับมาแล้วจ้า วันนี้นะจ้าจะพาทุกคนไปแข่งเรือหางยาวจ้า ก็คือว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมการแข่งเรือนะ เราก็ไม่รู้หรอกเพื่อนร่วมงานมาชวน ว่าจะร่วมทีมไหมก็เลยบอกโอเค ร่วมด้วย เขาจะต้องมีคนพายเนี่ยทั้งหมด สิบหก คนในเรือนะ แล้วก็มี หนึ่ง คนตีกลอง ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะต้องหาสมาชิกรวมทีนี้ทีม ไอ ซี ยู ของเราเนี่ยก็เลยรวมกันเป็นหนึ่งทีม แล้วก็มาแข่งกันกับคนอื่นในเมืองลูเบกทั้งหมดเลยจ้า โอ้อยากจะบอกทุกคนว่าทางทีมเนี่ยเป็นฝรั่งหมดเลยนะจ๊ะ มี Yody เป็นคนไทยคนเดียวเลยจ้า เราจะต้องไปโชว์พลังกระเทยไทยนะคะ ว่าเราเนี่ยแข็งแรงแค่ไหนสามารถพายได้เก่งขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าว่าบรรยากาศงานเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลย
งานเนี่ยเขาเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคนเขาจะให้แต่ละทีมเนี่ยมาจับจองพื้นที่จ้า ตั้งเต็นท์เป็นของตัวเองเต็นท์ใครเต็นท์มันนำเครื่องดื่มนำอาหารมาสังสรรค์กันได้เต็มที่อันนี้เป็นเต็นท์เป็นทีมของเราเองจ้า ซึ่งทีมเราเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากพ่อแม่เพื่อนร่วมงานนะเขาก็เนี่ยนำอาหารมาดูสิทุกคนเราแบบได้ feel แบบฝรั่งออกปาร์ตี้สุดๆแบบมันไฮโซอ่ะชอบมาก แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่ทำจากไข่แดงนะเป็นแอลกอฮอล์ทุกคนแรงแล้วก็เลิศมากเราชอบมากพอถึงเวลาเนี่ยเริ่มประมาณสักเก้าโมงเนี่ยก็จะแต่ละทีมก็จะคือมาครบหมดเลยแล้วก็เรือรอบแรกเนี่ยเขาก็จะเริ่มพายแล้วจ้าตอนเก้าโมงทุกคน และการแข่งขันเนี่ยไม่ได้แข่งแต่ความเร็วนะจ๊ะมีการแข่งการแต่งตัวด้วยดูสิแต่ละทีมเลิศมาก มาจ้าทุกคนมาดูทีมของเรากันดีกว่าจ้า ตอนนี้เรานั่งอยู่ในเรือลำสีเหลืองนะทุกคน ก็คือว่าทีมของเราเนี่ยอย่างที่บอกเป็นพยาบาลล้วนๆนะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้เหมือนทีมอื่นที่เขาเป็นนักกีฬาที่เขาพายกันมาทั้งชีวิตนะ พวกเราเนี่ยก็คือว่าพายกันเพื่อเอาความสนุกนะทุกคน ก็คือเออถือว่าเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันความสามัคคีอะไรประมาณนี้นะ ดังนั้นอย่าคาดหวังกับทีมเราจ้า แต่ว่าผลมันออกมาดีนะ เพราะว่าดูสิพายกันเป็นแบบทิศทางเดียวกันบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดแบบเรานึกถึงบรรยากาศเรือหางยาวบ้านเรามากมันสนุกมากทุกคน แต่อย่างที่บอกว่ามันเหนื่อยมากนะ เพราะว่าพวกเราไม่ใช่นักกีฬา เราต้องเริ่มพายตั้งแต่จุดลงเรือไปยันจุดสตาร์ทอะเท่านี้ก็หมดแรงแล้วจ้าทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะว่าการแข่งขันเป็นอย่างไร
Ja, der Start von Lauf Nummer neun, auf Boot eins die Schützenbrigade, auf Boot zwei die Stromschnellen und auf Boot drei die Wedding Rockets. Ja, das sieht fast so aus, als wenn Boot zwei sich so ein bisschen an die Spitze setzt, aber ganz genau kann man das von hier noch nicht sehen. Also, kleine Namen.
Die Stromschnellen, aber die Red Rockets sind auf jeden Fall dicht auf. Nur die Schützenbrigade, die muss noch kämpfen, um am Feld dran zu bleiben. Und das wird hier eine ganz knappe Nummer zwischen zwei und drei. Da müssen wir wieder ganz genau hinschauen.
บอกแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าอย่าคาดหวังกับทีมเราจ้าเขาแข่งกันทีละสามทีมจับเวลานะเราก็เลยเข้าเป็นทีมที่สามไปซะเลยจ้าอย่างที่บอกนะแต่พวกเราเนี่ยภูมิใจนะเพราะว่าเราเนี่ยพายกันสวยสามัคคีเหมือนนักกีฬาทีมชาติเหมือนกันนะทุกคนอ่ะการแข่งขันนะจะเป็นแบบนี้จ้าเขาจะแข่งเนี่ยรอบละสามทีมแล้วก็จับเวลากันการให้รางวัลเนี่ยนะคือทีมไหนได้เวลาที่เร็วที่สุดทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะได้รับไปเลยหนึ่งรางวัลแล้วก็การแข่งขันหาผู้ชนะเนี่ยเขาจะดูจากว่าสามทีมทีมไหนชนะเป็นที่หนึ่งก็ไปเจอกับทีมต่อไปก็ไปเจอกับทีมต่อไปทีมที่แพ้เนี่ยก็ไปเจอกับทีมอื่นเพื่อชิงลำดับขั้นกันนะว่าทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดทีมในการแข่งขันจ้าในของปีนี้นะทุกคนอันนี้เป็นรอบสองนะรอบสองนี่สูสีมากๆทุกคนแต่เราก็ได้ที่สามอีก อันนี้จ้ะพามาดูทีมที่ได้รับรางวัลการแต่งตัวชนะเลิศจ้าแต่งเป็นธีมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แต่ทุกคนคือจัดเต็มมากเช่าชุดกันมาสุดๆพายไปพายมาพายกันจนถึงเย็นแล้วนะอันนี้เป็นพายรอบสุดท้ายแล้วทุกคนเป็นการนำทีมทั้งสามทีมเนี่ยที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะมาแข่งกันจ้าทีม ไอ ซี ยู ศัลยกรรมหัวใจของเราเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะได้ที่สองจ้าแต่ไม่ใช่ที่สองจากข้างบนนะเป็นที่สองจากข้างล่างจ้าก็คือมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดทีมเราได้ลำดับที่ยี่สิบหกกันจ้าแล้วก็ตอนจบอันนี้เขาก็เป็นการแห่เฉลิมฉลองให้ทีมที่เป็นแชมป์นะ
และตื่นเช้ามานะจ๊ะเราก็ไปตะลุยหาอันนี้เลยจ้าอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ประจำเมืองที่เราอยู่นะจ๊ะชื่อว่า Lübecker Nachrichten นะจ๊ะทุกคนมันก็จะเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในลูเบกทั้งหมดนะจ๊ะเห็นไหมเขามีข่าวแข่งเรือและที่สำคัญอะไรจ๊ะนี่จ้าคนไทยคนแรกจ้าอยู่ในหนังสือพิมพ์เยอรมันด้วยจ้านี่จ้าคนไทยคนแรกจ้าคนไทยคนแรกจ้าเห็นฉันไหมเอ่ย คนไทยคนแรกจ้าเห็นฉันไหมเอ่ย โอเคจ้าทุกคนรักทีมนี้มากเลยจ้า